รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองไทยมีอะไรที่ดีเลิกลึกในมิติที่มันเลิกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดี เหนือใต้อีสานมีคำบอกว่าฉันรักเธอ มีคำมาบอกพร้อมกันว่ารักเธอ
รักเธอฮักเจ้า รักเธอ
ฉันรักเธอ รักเธอเมืองไทย I love you จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขน แฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนยังพร้อมใจ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขน แฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดี เมืองไทยดีดี เมืองไทยดีดี
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรายการเมืองไทยดีๆในวันนี้นะคะขอพาคุณผู้ชมมาดูเรื่องของศิลปะแม่ไม้มวยไทยค่ะซึ่งตอนนี้นะคะถือได้ว่าเป็น SOFT POWER สำคัญของประเทศไทยของเราเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าจะมีแม่ไม้มวยไทยวาดลวดลายได้เร้าใจขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ
บุกมาถึงยิมมวยก็ต้องขอออกลีลาหมัดเข่าศอกกันซะหน่อยค่ะคุณผู้ชมแต่งานนี้ดูท่าจะไม่ใช่ทางของพิธีกรจริงๆค่ะออกสเต็ปไปไม่กี่ท่าก็เหนื่อยหอบเอาเรื่องเลยละค่ะ
ต่อยทีต่อยหมัดหนึ่งสอง สอง แล้วก็ยิงเข่าแป๊บเข่าเฮิบเอาแยบ ขันเตะ แป๊บเตะ แรงก็เอาตรงมือสะบัดแป๊บมือมือขวาสะบัดลง อ้าวแรงขึ้นมา เตะขวาตามอ่าแล้วการไว้เหมือนเดิมเนี่ยเตะขวา
Abdeen won one bout at the World Championships in Chicago last year before being
ต้องนับถือในความแข็งแกร่งของทั้งผู้เล่นและผู้ฝึกมวยจริงๆ โดยเฉพาะนักกีฬามวยที่ต้องมีความพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจ ฝึกซ้อมเพื่อไปชิงชัยบนสังเวียนมวย แน่นอนว่าประเทศไทยมีนักมวยอาชีพที่สร้างชื่อก้องโลกมาแล้วมากมาย หนึ่งในนั้นคือนนท์บุญจำนง อดีตนักกีฬามวยสากลประเทศไทยค่ะ
Jung Young in the red from Thailand and Abdeen from Egypt in the blue.
Not an easy spot for Abdeen to do a little scouting of his chances. Abdeen didn't handle this talent pool as well as Boonjumnong did. He only went to the second round of the two thousand seven Worlds, and as you said, Boonjumnong won the silver in those two thousand seven Worlds.
Boonjumnong blocking that assault from Abdeen pretty easily.
The United States fighter in his weight class, Andrade, has beaten Boonjumnong.
Boonjumnong suffered an arm injury in that fight, and it was stopped in the second round. Andrade led it eleven three when it was stopped.
Boonjumnong is taller, longer, but right now fighting in close, behaving like a smaller fighter. And I'm sure to the delight of Abdeen.
Abdeen has been the busier of the two, Teddy, although he doesn't have any points. There's a right hand that gets his first point. I mean, Boonjumnong has blocked most of it, but he did eat that right hand.
Abdeen is like a tow truck. He's towing Boonjumnong all over the ring, towing him wherever he wants. Towing, towing him forward, to the side, into mud. I mean, that's exactly what Abdeen wants to do. That. Navigate around the ring and, again, control Boonjumnong. And he's doing a pretty good job of it right now.
Yeah, that counter right got a point. So Abdeen with a three nothing lead against the silver medalist from the World Championships. Non.
สวัสดีค่ะพี่นนท์บุญจำนง
ครับสวัสดีครับ ครับผม
อดีตนักชกทีมชาติไทย
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ตอนนี้เป็นมายังไงคะถึงผันตัวมาแล้วมาเปิดยิมมวยไทย
คือด้วยมวยไทยเป็น ความสนใจของของคนไทยและชาวต่างชาติอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วด้วยเราก็มีความรู้มาอย่างเงี้ยเราคิดว่ามันน่าจะต่อยอดที่ทำให้เราสามารถทำธุรกิจทางด้านที่ของเรารักได้
อืม จริงๆ ถ้าหากว่านับระยะเวลาค่ะ พี่นนท์เปิดยิมที่นี่ค่ะ กี่ปีแล้วคะ
ปีที่เจ็ดเข้าปีที่แปดแล้วครับ
โอ้ ณ จุดตอนนั้นเมื่อ เจ็ด ปีก่อน ณ วันนี้กระแสมันต่างกันนะคะพี่ เรื่องของมวยไทย แต่พูดถึงความนิยมนี่คือไม่ลดลงไปเลยไหมคะ
ไม่ครับความนิยมคิดว่ามันมันโตขึ้นเรื่อยๆฮะ
อืม
ในความรู้สึกเหมือนแบบต่างชาติแบบให้ความสนใจขึ้นเรื่อยๆแต่ก่อนเราได้ลูกค้าจากคนจีนแล้วก็ฝรั่งเศสจะเยอะอะไรเงี้ยด้วยฝรั่งเศสเขาให้ความสนใจมานานมากแล้วตือนเนี้ยกลายเป็นแบบมีเซอร์เบียมีเอสโตเนียแล้วก็มีอิตาลีเข้ามาเยอะนะครับ
ค่ะ อ ม ค่ะถ้าพูดถึงตลาดนักท่องเที่ยวหรือชาวต่างชาติที่ชื่นชอบนิยมในศิลปะแม่ไม้มวยไทย เขาจะมาสมัครเรียนกันค่อนข้างเยอะ ถ้าพูดถึงเป็นสัดส่วนค่ะพี่นนท์ คนไทยเองกับชาวต่างชาติ กลุ่มไหนจะเยอะกว่ากันคะพี่
ชาวต่างชาติครับ
อืม
ชาวต่างชาติเยอะกว่าด้วยหนึ่งด้วยเชียงใหม่มันเป็นมันเป็นเมืองท่องเที่ยวเป็นเมืองท่องเที่ยวแล้วก็ต่างชาติมาอย่างน้อยเวลาต่างชาติมาเนี่ยอย่างน้อยถึงแบบว่าไม่ได้มาซ้อมแต่สิ่งที่เขาอยากจะลองอยากจะลองก็คือมวยไทยฮะ
ค่ะ ค่ะ อา เหมือนว่ามาเมืองไทยแล้วต้องนึกถึงอยู่ประมาณ สองสาม อย่าง ก็คือหนึ่งในนั้นต้องมีมวย
ใช่ ใช่ครับมันต้องมีมวยไทย
อ้อ นอกจากอาหารไทยก็ต้องมีมวยไทยด้วยแหละ
ใช่ฮะ
แสดงว่ากระแสตอบรับค่อนข้างดี ย้อนกลับไปนิดนึงแล้วกันค่ะพี่นนท์
ครับ
ในก่อนหน้านี้ที่แบบพี่เป็นนักกีฬาทีมชาติไทย ไปโชว์ฝีไม้ลายมือมวยไทยมาในเวทีระดับโลกมาแล้ว อ่า น้องๆรุ่นใหม่ที่มีใจรักในเรื่องของศิลปะแม่ไม้มวยไทย แล้วอยากจะมีความฝันเหมือนอย่างพี่นนท์บ้างแบบนี้ค่ะ อยากจะประสบความสำเร็จในเรื่องของเวทีระดับโลกเรื่องของมวยแบบนี้ค่ะ อยากจะไปแข่งขันในระดับโอลิมปิกบ้างในเวทีต่างๆบ้าง ต้องทำอย่างไร จุดเริ่มแรกเลยว่าแบบเอ๊ะ
เริ่มแรกคือซ้อมก่อน
ร่างกายต้องพร้อมนะ
ใช่ซ้อมก่อน
ค่ะ
มวยคนที่จะอยากประสบความสำเร็จในกีฬามวยคือร่างกายแล้วก็จิตใจ
อื
คือ
ม
จิตใจจิตใจต้องมาร่างกายต้องมาครับคือถ้าอยากเป็นอันดับแรกคือครับตั้งใจกับมันครับแล้วก็ทำมันให้เต็มที่แล้วเดี๋ยวผลตอบรับมันจะกลับมาดีเองครับ
ค่ะ อืม แสดงว่าต้องมีความมุ่งมั่นตั้งใจก่อนเป็นอันดับหนึ่งเลย
ใช่ฮะ ใช่ฮะ
ทำอย่างไรจะต้องไปก้าวไปถึงหน้าเวทีตรงนั้นคือฟิตซ้อมร่างกายแน่นอน
ใช่
เพราะนักมวยต้องใช้ร่างกายศิลปะแม่ไม้มวยไทยใช้ร่างกายทุกส่วนเลย
ใช่ ใช่ฮะ
นอกจากนั้นเนี่ยใช้ศาสตร์และศิลป์แล้วก็ใช้กึ๋นด้วยอ่า
ใช่ต้องมีสมองครับ
<laughs> ต้องเป็นมวยที่มีสมองด้วย
แรงเดียวไม่ได้ครับแรงเดียวอยู่ไม่นาน
อา อ๋อ
ใช่ครับ
ค่ะ และที่สำคัญคือใจต้องมาก่อนด้วย
ใช่ฮะ
เพราะว่าเรื่องของมวยเนี่ยใช้ในเรื่องของระยะเวลา
ใช่ฮะ
ฟูมฟักความอดทน ความตั้งใจ ความมีวินัย ยากเหมือนกันนะคะพี่นนท์
ยากครับเพราะมันมันต้องแข่งตั้งแต่เด็กครับ
อืม
เพื่อเพื่อเป็นประสบการณ์ต้อง แบบบางคนนะผมอย่างตัวผมอะตัวผมเริ่มตอนเจ็ดขวบ
ค่ะ
ตอนเจ็ดขวบแล้วก็ไปติดทีมชาติตอนอายุสิบสี่แต่หลายๆคนก็เริ่มตอนห้าขวบผมมันต้องเริ่มตั้งแต่เด็กครับเพื่อ
อืม ค่ะ
ได้มีประสบการณ์ได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าดีครับ
อ๋อ
เด็กๆควร ถ้าชอบก็ ทำมันนะ
ต้องรู้เทคนิค แท็กติก ตั้งแต่เด็กเลยเหมือนกับเป็นการเรียนรู้
ใช่ฮะ
อื ม แล้วถ้าอยากจะเป็นนักชกอย่างบางคนเนี่ยบอกว่า โอ๊ย พี่นนท์เลยบุญจำนง หรือพี่มนัสบุญจำนงเลย เคยเห็นแล้ววาดลีลาลวดลายมาก่อน เป็นไอดอลในดวงใจ แล้วสำหรับพี่ล่ะคะ พี่นนท์เองมีไอดอลในดวงใจไหมสำหรับนักมวย
ชอบจริงๆเลยคือชอบพี่ชายตัวเอง
อา
คือบอกว่ามนัสเป็นคนที่ต่อยมวย เก่งมากมนัสไม่เคยต่อยเอามันแต่ผมเป็นคนต่อยเอามันแต่มนัส รู้ว่าจะต่อยกับคนเนี้ย แล้วจะชนะคนนี้ยังไงถึงต่อยไม่มัน
อืม
ก็จะเอาชนะคนเนี้ยถึงถึงให้คนด่าก็ไม่เป็นไรแต่คนจะว่าถอยหนีอย่างเงี้ยแต่เขาต่อยเพื่อเอาชนะเขาไม่ได้ต่อยเอามัน
อืม
ครับผม
นับจากชีวิตเริ่มแรกที่ก้าวเข้าสู่วงการมวย รางวัลหรือว่าแมตช์ไหนที่ถือได้ว่าเป็นที่สุดของที่สุดแมตช์ในดวงใจของพี่นนท์เลยคะที่เคยแข่งขันมา
จริงๆมันก็ไปแข่งขันทั่วโลกครับแต่
ค่ะ
ถ้าเป็นความภูมิใจคงเป็นโอลิมปิกครับโอลิมปิกมันคือสุดยอดของนักกีฬาแล้วครับถึงเราจะไปตกรอบอ่ะแต่ในความเป็นแบบคือในการได้ไปโอลิมปิกเนี่ยหลายๆคนคิดว่าเฮ้ยประเทศไทย
อื ม
ประเทศไทยส่งไปแข่งเลยของไม่ใช่ครับใครได้ไปโอลิมปิกอ่ะเราต้องไปคัดก่อนไปคัดในของไปคัดในชิงแชมป์โลกก่อนชิงแชมป์โลกเนี่ยมีทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบสี่ประเทศเอาแค่แปดคนสุดท้าย
ค่ะ
เออถ้าเราคัดไม่ได้ที่ชิงแชมป์โลกอ่ะเราต้องมาคัดในโซนเอเชียเอเชียก็มีแบบหลายสิบประเทศมากเอาแค่ที่หนึ่งกับที่สอง
อืม ค่ะ
ไปแข่งโอลิมปิก
อืม
ผมไม่ใช่ว่า ใครจะส่งไปแข่งแล้วแข่งได้ในการที่เราได้ไปโอลิมปิกแล้วเสร็จปุ๊บ ถ้าถ้าเราไม่สบายเขาตัดทิ้งเลยเราไม่สามารถส่งคนอื่นไปแทนได้
โอ้ ยากเหมือนกันนะคะพี่นนท์
ยากครับมันยากคือว่าถ้าเราไม่สบายครับ ก็คือตัดทิ้งเลยรุ่นนี้ไม่สามารถส่งคนอื่นไปแทนได้แล้ว
โอ้
มันถึงเป็นมหกรรมกีฬาของโลกครับที่เรียกว่ามันมันยิ่งใหญ่
มันถือเป็นภาระที่หนักอึ้งเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับต้องรักษาตัวมือเจ็บก็ไม่ได้อะไรเจ็บไม่ได้ครับต้องดูแลตัวเองเพราะถ้าเจ็บคือสามสิบหกคนของโลกนั้นน่ะคือมันสูสีกันหมดครับมันมันไม่ได้ต่างกันอยู่จังหวะแล้ว
อืม อ๋อ คือคัดแบบที่สุดของที่สุดแล้วไปรวมตัวกันอยู่แล้วอือ
ใช่ครับคือแบบ มันถึงเป็นมหกรรมกีฬาด้วยเมื่อคุณคัดได้แล้วคุณต้องกลับมาดูแลตัวเองด้วยไม่ใช่คุณจะปล่อยให้มือเจ็บหรือว่าไม่สบายก็คือไม่ได้ครับ
อื ม โอ้ มันยากมากเลยนะคะเนี่ยตอนที่ฟังเพราะว่ามันต้องใช้ความอดทนและวินัยสูงมากเลยสำหรับนักมวย
ยากครับยากยาก ใช่ครับ
เพราะว่าในใจลึกๆอ่ะในส่วนตัวแล้วก็คิดแค่ว่าโอ้มวยก็คือใช้แรงฟิตซ้อมแค่ร่างกายเท่านั้นอย่างเงี้ยค่ะ แต่ลืมนึกไปว่าพอไปณเวทีระดับโลกแล้ว คุณต้องฟิตขนาดไหน
ใช่ รายละเอียดมันเยอะครับ
รายละเอียดเยอะมากเลยนะคะ
ครับ
ที่จะต้องแบบฟิตร่างกายเพื่อให้มีความพร้อมอยู่ตลอดเวลา
ใช่ ใช่อ่ะ
แต่ด้วยความที่เราเป็นคนไทยแน่นอนว่าเรามีต้นทุนมากกว่าประเทศอื่นๆ เพราะว่าด้วยความที่เรามีมวยไทย ศิลปะแม่ไม้มวยไทยนี่แหละที่เราทำให้เราเนี่ยเรียนรู้แล้วก็ฟูมฟักให้เราเอ่อเขาเรียกว่าโลดแล่น
ใช่อ่ะ
แล้วก็แข่งได้ในเวทีระดับสากล ในส่วนตัวของพี่นนท์เองอย่างเงี้ยค่ะ ในเมื่อเราอยู่วงการนี้มาค่อนข้างจะ ยี่สิบสามสิบ ปีแล้วมั้งคะเนี่ย
ครับสามสิบกว่าปีครับ
สามสิบ กว่าปีแล้วเป็นยังไงบ้างคะในความรู้สึกณจุดจุดหนึ่งที่เราไปยืนณจุดสูงสุดแล้วแบบความสำเร็จ เราได้นำมวยไทย ศิลปะแม่ไม้มวยไทย ไปเวทีระดับโลก
จริงๆมวยไทยเนี่ยมันมันมีชื่อเสียงมานานแล้วครับอย่างเงี้ยเราก็แค่ต่อยอดกับมันยังไง
ค่ะ
ให้แบบว่ามันอยู่ได้นานอยู่ได้นานคือมันเป็น
อืม
แบบ ศิลปะประจำชาติฮะ
ค่ะ
เราจะทำไงให้มันอยู่กับเราได้นานให้แบบว่าต่างชาติเขาบอกว่าอย่าให้ต่างชาติเข้ามา มาครอบครองคือให้ต่างชาติอะมาชกอะไรเงี้ยโอเคแต่เดี๋ยวนี้ หลายๆอย่างมันเริ่มเปลี่ยนไปด้วยต่างชาติก็เริ่มมามาเป็นเจ้าของยิมมวยไทยอะไรเงี้ย
ค่ะ
เราเป็นคนไทยครับเราต้องสืบสานมันต่อไป เราแค่พัฒนาแล้วต่อยอดมันให้ แบบให้อยู่เงี้ยไปไปแบบทั่วโลกให้แบบมันดังต่อไปเงี้ยครับผม
อืมในฐานะที่เป็นคนรุ่นใหม่ด้วย
ครับ
ถือเป็นคนรุ่นใหม่อยู่นะพี่นนท์นะ
ถึงก็ก็ได้
<laughs> ต้องต้องผลักดันเนาะเพราะว่าของดีเราต้องรักษาไว้
ใช่ ใช่อะ
แล้วก็ต่อยอดไปอีกได้หลายอย่างเลย
ต่อยอดมัน
และที่สำคัญเนี่ยในช่วงนี้ทางรัฐบาลเองก็สนับสนุนให้เป็น SOFT POWER หนึ่งของประเทศไทยเอง
ครับ
ในมุมนี้ค่ะ ในฐานะที่พี่นนท์เนี่ยทำยิมมวยอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ มองยังไงกับเรื่องของ SOFT POWER มวยไทยอะคะพี่
คือผมว่าโอเคนะดีเลยแล้วก็แค่
อืม
มาต่อยอดมันให้มันมันไปได้ไกลแล้วก็หนึ่งอีกอย่างหนึ่งอะมันมันสร้างหลัก มันสร้างรายได้แล้วสร้างอาชีพให้ให้นักกีฬาที่เลิกไปแล้วด้วย
อืม
คื ออย่างตอนเนี้ยเวลาคนให้ความสนใจเยอะคนมาเรียนเงี้ยคราวนี้เขาก็ต้องจ้างครูมวยอย่างครูมวยเก่าๆอย่างเงี้ยหรือว่าคนที่ชอบมวยอะครับมาเรียนเงี้ยก็ได้ไปเป็นผู้สอน มันก็หาสร้างงานสร้างรายได้ด้วยสร้างอาชีพให้เขาให้เขาได้มาแบบมาเป็นครูมวยได้แบบได้มีเงินเดือน มันมันต่อยอดได้หลายอย่างครับแล้วแค่ สืบสานมันต่อไปครับผม
อืมในฐานะที่เราก็เป็นคนไทยเนาะ
ใช่ครับ
ศิลปะแม่ไม้มวยไทยก็คือเป็นหนึ่งในอัตลักษณ์ของเราที่เราต้องสืบสานกันต่อไปไม่ว่าจะในรูปแบบไหน
ใช่
เราก็ต้องรักษาอนุรักษ์กันต่อไปนะคะ
ใช่ครับ
ด้วยใจรักในกีฬามวย ผันตัวเองมาเป็นเจ้าของกิจการเปิดยิมมวย ด้วยความชื่นชอบส่วนตัวแล้วแน่นอนว่าการอนุรักษ์สืบสานมวย ยังคงอยู่ในสายเลือดของนนท์บุญจำนง ก็ได้รับความสนใจจากทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ที่ชื่นชอบศิลปะการต่อสู้มวย โดยมีครูมวยชาวล้านนาวิสิทธิ์กันทาภูลเป็นครูผู้ช่วยฝึกซ้อมค่ะ
ยับพัน บอกเย็บซ้าย ต่อยขวา เวลาต่อยให้ทุกอย่างตรงตรง เนี่ย ตรงเลยตรงตรง สันมา เป็นแบบนี้เออ กระดึกกระดึก เอออันกัน มันต้องเก่งอ่ะยืนเองอ่ะ เนี่ย จับแล้วมันได้เลย เออการนี้ เย็บซ้าย ต่อยขวาฮึบอ่า มันมีต่อยมาหนึ่งสอง มีศอกขวา ศอกซ้าย ศอกขวาฮึบเวลาอ่ามันก็เป็นจังหวะมัน แล้วก็มีเข่าแอบเข่าฮึบเวลาอ่า เอาแยบ มันมีการเตะ แอบเตะอ่าครับเตะลูกนี้
คุณนวยคะคุณนวยอยู่ในวงการมวยมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่ละคะ
อ๋อตอน ตอนอายุสิบสามขวบครับสิบสามขวบ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ละคะครู
ตอนนี้กำลังห้าสิบสองอยู่ ห้าสิบสองพอดีแล้วครับ
ห้าสิบสองอยู่ในวงการมวยตั้งแต่อายุสิบสาม
เดือนนี้อ่ะ ครับผม
อะไรถึงทำให้เราเข้าไปสู่ในวงการมวยอะคะ
อ๋อแบบ ชอบตั้งแต่เด็กพอดีพ่อพี่ชายเป็นนักมวยหมดก็เลย เป็นสายเลือดครับผูกพันชอบตั้งเด็กๆครับ
เจริญรอยตามเขามา
ครับพ่อเป็นคนสอนมวยเป็นครูมวยคนแรกเลย
อ๋อแล้วหลังจากนั้นล่ะคะพอเราเข้ามาอยู่ในวงการมวยแล้วเราทำอาชีพมวยอะไรยังไงบ้างคะครู
รู้ตัวว่าสุขภาพแบบแก่แล้วไม่ไหวแล้วก็เลิกแล้วก็กลับมากลับมาบ้านกลับมาอยู่บ้าน
อ๋อ แล้วก่อนแสดงว่ากลับมาบ้านนี่แสดงว่าก่อนหน้านี้เคยเคยไปขึ้นเวทีหรือว่าไปเป็นครูมวยที่กรุงเทพเหรอคะ
ครับไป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 เป็นนักมวยไปสอนมวยไม่ใช่สอนมวยไปเป็นนักมวยอยู่กรุงเทพ
อ๋อระยะเวลากี่ปีคะครูที่ครูไปอยู่กรุงเทพ
อยู่กรุงเทพประมาณหกเจ็ดปีเนี่ยครับ
หกเจ็ดปีประสบความสำเร็จสูงสุดเลยในการประกอบอาชีพนักมวยคือเวทีไหนเงินรางวัลยังไงอะไรยังไงบ้างคะครู
อ๋อ เวทีราชดำเนินครับราชดำเนิน
อะไรถึงทำให้ให้รู้สึกว่าเอ๊ะเราน่าจะพักตรงนั้นแล้วครูอยู่ตรงนั้นถึงอายุประมาณเท่าไหร่
สามสิบกว่าครับสามสิบสามสิบ
ก็แขวนนวมเลย
แขวนนมยังไม่แขวนกลับมาบ้านมา
กลับมา
มาต่อยหา แถวบ้าน
ค่ะ
หาเงินนิดหน่อย
อ่าคือเรายังมีมีกำลังที่จะทำอยู่แต่เพียงแค่อายุในตอนนั้นเวทีตรงนั้นมันไม่ได้แล้วอ๋อ
ไม่ไม่ได้แล้วสู้เด็กรุ่นหลังไม่ได้แล้ว
ค่ะ แล้วพอตัวเองกลับมาที่บ้านแล้วผันตัวมาเป็นครูมวยแบบนี้ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีครับ สนุกสนานได้สอนวิชาให้ นักเรียนแบบคนไทยด้วยกันก็
ค่ะต่างชาติก็มีด้วยใช่ไหมคะครู
ครับต่างชาติเยอะส่วนมากเป็นต่างชาติ หลั กะว่าคุณน้อยว่าจะสอนมวยประมาณสักอายุหกสิบก็จะเลิก อีกอีกแปดปี
ตอนนี้ก็ห้าสิบสองแล้วนะคะ
ครับอีกแปดปี
สุขภาพแข็งแรงเหมือนไม่ใช่คนอายุห้าสิบสองเลยค่ะเหมือนประมาณสี่สิบต้นๆ
ขอบคุณครับ
<laughs> ว่าแล้วก็จะชมเกินไปแต่จะถามครูค่ะอีกหนึ่งเรื่องที่บอกว่ามวยไทยเป็น
เออ
SOFT POWER ประเทศไทยครูมองประเด็นหรือว่าเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ก็ผมก็รู้ว่าดีก็เป็นแบบรู้สึกดีเพราะประเทศไทยจะได้ คนรู้จักทั่วโลก แล้วก็ คนไทยก็จะได้หาเงินได้มีเงินมีทองเยอะๆ
กีฬามวยเป็นศิลปะการต่อสู้ที่ดุเดือด ใช้ร่างกายทักษะไหวพริบปฏิภาณและยังสร้างสมาธิให้กับผู้ชกมวยได้ดีอีกด้วย ทำให้มวยศิลปะการต่อสู้เอกลักษณ์ของประเทศไทย เป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติค่ะ
สวัสดีครับอายุหกสิบเอ็ดครับ
หกสิบเอ็ดแล้วแต่ลีลาเมื่อกี้นี่คือแบบ
ใช่แล้วครับ สุดยอดเหรอ <laughs> เหนื่อยดีนะ
<laughs> เหนื่อยดีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ทำไมถึงชอบมวยคะ
ผมประเทศอเมริกาครับชอบตลอดแต่ไม่เคยมีโอกาสมาก่อนเรียนที่นี่ง่ายนะเขา
อ๋อ
เขาสอนดีสนุกดี เวลาเป็น สะดวกมากทั้งหมดเป็นประมาณปีครึ่ง
ปีครึ่ง
สองอาทิตย์ละสองครั้งแต่
อ๋อ
ไม่เต็มที่เพราะว่าผมมีปัญหาต้องหยุดนิดหน่อยแล้วก็กลับที่สหรัฐนิดหน่อย
ค่ะ
so คิดว่าเป็นหนึ่งปีเต็มประมาณอาทิตย์ละสองครั้ง
อ๋อ
แต่ก่อนอันนี้ไม่เล่นเลย so เป็น beginner ร้อยเปอร์เซ็นต์
ทำอาชีพอะไรคะปัจจุบันนี้
ปัจจุบันนี้เป็นนักบินอยู่บริษัทการบินไทยครับผมครับจริงจริงๆเราเป็นคนไทยนะครับผมก็จะชอบแม่ไม้มวยไทยแต่เด็กแล้วครับ เมื่อก่อนก็ดูหนังเยอะครับ ก็ชอบชอบศิลปะการต่อสู้ตั้งแต่เด็กแล้วอยากเรียนมวยไทยมากอยากเรียนมวยสากลมากแต่ว่าครอบครัวไม่ค่อยอยากให้เรียนเท่าไหร่เพราะว่า กลัวการบาดเจ็บทางหัวครับ
อืม
แต่พอโตมาถึงอายุหนึ่งที่ที่สามารถเลี้ยงตัวเองได้แล้วเขาก็ เขาก็เลยปล่อยเราค่อนข้างมากแต่ว่าเราก็เลือกที่จะเล่นมวยในรูปแบบที่ที่ไม่ไม่ได้หนัก ให้เกิดการบาดเจ็บทางหัวสักเท่าไหร่นักประมาณนี้ครับ
ค่ะ จริงๆ
เมื่อก่อนน่าจะเป็นด้วยเราเป็นคนตัวเล็กครับ ครับ
อืม
ตัวเล็กแล้วก็ เราเราชอบเราชอบคนที่แข็งแกร่งครับเราก็เลยพยายามอยากจะทำให้ตัวเรา มีมีอะไรที่สามารถทำให้ตัวเองดูว่าแข็งแกร่งได้ครับแล้วก็ป้องกันตัวเองได้ครับพอโตมาได้ได้ศึกษาจากการอ่านหนังสือเยอะแล้วก็ได้เห็นศิลปะป้องกันตัวทุกประเภทครับ มาเยอะครับแล้วก็มีคนเก่งๆอยู่รอบตัวเยอะครับ ก็เลยฝึกไปฝึกมาแล้วมันก็ก้าวข้าม ก้าวข้ามไปในอีกจุดหนึ่งก็คือเราไม่ได้เอาไว้เพื่อทะเลาะวิวาทหรือว่าการ ต่อสู้แล้วครับ
ค่ะ
เราฝึกป้องกันตัวเราจะได้อะไรบางอย่างมาเช่นได้เรื่องสมาธิ ในเรื่องความมั่นคงของจิตใจครับการรับสภาวะกดดันอะไรเงี้ยครับครับ
ค่ะ
ก็จะช่วยของเราในส่วนนี้เยอะครับก็เลยฝึกอย่างต่อเนื่อง
แสดง แสดงว่าติดใจมากเลย
รักเลยครับ <laughs> รักศิลปะป้องกันตัวเลยครับครับ
<laughs> รักมวยไทยมากน้อยขนาดไหน
รักมวยไทยด้วยครับ โอ้รักมากครับมวยสากลก็ก็รักมากจริงโดยเฉพาะได้มาเจอกับ ครูนนท์กับครูนวยซึ่งซึ่งครูนวยผมเรียนมวยไทยกับท่านครับ แล้วก็ครูนนท์นี้ผมไปสอบหามาว่าเป็นตำนานมวยสากลครับ
อะฮะ
ก็เลย มาตามหาเอ้ยโชคดีว่ามาอยู่เชียงใหม่ครับผมก็เลยมาฝากเนื้อฝากตัวเป็นศิษย์ครับ
โอ้โฮสุดยอดมาก
ครับ ครับ
ถ้าถ้านับจากวันที่มาซ้อมนี่กี่ปีแล้วอะคะที่แบบเราคลุกคลีอยู่กับมวยอย่างเงี้ย
มวยเหรอครับถ้ามวยจริงๆแล้วนี้ได้ประมาณแค่ผมว่าสัก เจ็ดแปด เดือนเองครับ มวยไทยเจ็ดแปดเดือนมวยสากลที่มามาเป็นศิษย์ครูนนท์นี้ก็ประมาณ สามสี่ เดือนได้ครับครับครับ
จากอดีตจนถึงปัจจุบัน กีฬามวยถือเป็นศิลปะการต่อสู้ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของไทย ที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยมาอย่างยาวนาน ผ่านนักกีฬาทีมชาติไทยที่ขึ้นชกในเวทีมวยระดับโลกมาแล้วหลายเวที เป็นที่ประจักษ์แก่สายตาชาวโลก ดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติให้มาสัมผัสศิลปะแม่ไม้มวยไทยที่ประเทศไทย สร้างงานให้กับครูมวยได้กลับมาฟื้นคืนมีชีวิตชีวาอีกครั้งเป็น SOFT POWER ที่สร้างรายได้อย่างงดงามให้กับประเทศ ถือเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการเมืองไทยดีๆ สวัสดีค่ะ